ล็กๆมาดีกว่าสัก 10 ตัว สั่งกางเกงไซส์เล็กๆมาสัก 10 ตัว หนูจะได้มีกำลังใจลด เพราะหนูจะได้อยากใส่กางเกงไซส์เล็ก ตามไม่ทันเป้า แค่นี้นะหนูก็ปวดหัวเข่าปวดหลังปวดกระดูกกระเดี่ยว เนี่ยแค่น้ำหนักเนี่ยหนูปวดเข่าข้างซ้ายนะบางวันก็สลับมาข้างขวาโอ้งงมาก ผม45โอ้โหดีอ่ะเป็นให้เธอได้ทุกอย่างยกเว้นผู้หญิงที่หนักน้ำหนัก45ค่ะ เม้นผมก็ไม่อ่าน เนี่ยไหนอ่ะ คุณลุง คุณลุงเม้นที่ไหนอ่ะหนูมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวหนูเข้าไปดูก่อน คุณลุงคุณลุงคุณลุงโอภาสโอ้โหทำเป็นน้อยใจอ่ะวันเกิดของเบาหวิวผมอยากได้พระวัตถุมงคลครับ ให้ได้เปล่าครับ พระวัตถุมงคลเหรอเอาวัดไหนดี เอาวัดไหนดีจ๊ะคุณลุง เอาวัดไหนดี ม่วนชื่นสวัสดีค่ะ คุณลุงคุณลุงวัดไหนคุณลุง วัดไหนก็ได้ครับจัดไป คุณลุงโอภาสอย่าลืมเตือนหนูนะ26 ตุลาวันเกิดหนูเดี๋ยวหนูเอาพระ หนูมีหลายวัดเลย หนูมีเดี๋ยวหนูจัดการให้ หนูส่งพัสดุเลย โอเคนะอย่าลืมทวงหนูนะบางทีหนูสมองก็ ความจำ บอกหนูได้เลยบอกหนูได้เลย ความจำก็ดีอะ ความจำมันบ่ได้นะไม่เหมือนหน้าตาความจำมันไม่ดีเหมือนหน้าตาต้องขออภัยด้วยนะจุดนี้นะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ <laughs> ใช่ add เฟซหนูมา อ่า ต้องสกิน รอสักครู่ นี่ เฟซน้องหมิวเอง แอดเฟซหนูได้เลย เห็นไหมเห็นชื่อเฟซหนูไหม คุณลุง
เอาวิปครีมราดช็อกโกแลต
มีเปล่าๆเหรอ
ใส่กล่องตัวเล็ก
ได้ ร้อน
เอามะนาวครับ
ค่ะ เออสมุด โอ้สารช็อกโกแลต